สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับนี่คือการจำลองแมตช์การแข่งขันครับศึกโตโยต้าพรีเมียร์คัพนะครับระหว่าง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดพบกับทางด้าน ซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาครับเป็นเกมที่จะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ 2560 ครับเวลา 19 นาฬิกาที่สนามศุภชลาศัยครับตอนนี้เรามาทำแมตช์จำลองให้เพื่อนได้รับชมกันก่อนนะครับผ่านเกม PES 2017 เวอร์ชันดังสุยะแพทของพี่ดังครับก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันก่อนแข่งจริงครับรับชมแล้วถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เอสซีจี เมืองทองพบกับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาครับไปชมกันเลยครับ มีข้อผิดพลาดกันใดต้องขออภัยด้วยครับขอบคุณสุดยอดแพทจากพี่ดังสุยะครับผม เกมนี้ลองพากย์ไทยลีกทีมจากไทยกันบ้างนะครับ เอาครับขอทุกท่านมาที่สนามศุภชลาศัยครับเกมโตโยต้าพรีเมียร์ครับระหว่าง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดครับพบทีมจากเจลีกอย่างซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมา ต้องบอกว่าเมืองทองเนี่ยได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ โดยฐานะแชมป์โตโยต้าไทยลีกนะครับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผลงานช่วง pre-season ของเมืองทองถือว่าน่าประทับใจอย่างมากนะครับเริ่มต้นจากการถล่มสุโขทัย FC ไป 5-0 ครับในศึกแชมเปี้ยนส์คัพครับแล้วก็ไปพลาดท่าพลาดจุดโทษต่อคิชินะครับ ในศึกลูน่านิวเยียร์คัพนะครับในเกมที่ผ่านมา 1-0 ครับคว้าที่ 3 ไปครอง ส่วนฝั่งทางด้านซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาเนี่ยก็เข้าร่วมเป็นตัวแทนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเข้าชิงรายการนี้ครั้งแรกเช่นกันนะครับ ต้องยอมว่าพวกเขานี่คือหนึ่งในทีมที่มหาอำนาจ จากญี่ปุ่นอย่างไร้ข้อกังขานะครับเพราะว่าผลงาน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคว้าแชมป์เจลีกได้ถึง 3 สมัยนะครับสำหรับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาครับเมื่อสักครู่เป็นรายชื่อของ 11 คนแรกทั้งเมืองทองแล้วก็ฮิโรชิมานะครับเดี๋ยวยังไงจะพากไปพร้อมกับการเล่นไปเลยครับเริ่มเกมแล้ว เอสซีจีเมืองทองพบกับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาครับในเกม PES 2017 ฝึกภาพยายบายเก่ง PC Gamer กับอาร์บอลอยู่ที่ทริสซองโด ให้มาที่ซิสโก้คิมิเนสจะง้างยิงติดเลียทิ้งไปก่อนก็จะนี้เก็บได้ครับ อูตาก้าขึ้นกันมา บูราธานิให้มาทางขวาชาชิมะดวลกับวัฒนา อ้อมไปทางที่คาชิวะอีกครั้งนึงครับเติมขึ้นมาเอาส้น บูราธานิ มารุธานิวางยาวขึ้นมาอุตากามุ่งมาแล้วอาบันเต้เอาเคลียร์ไม่ดีเอาหูเกือบไปแม่เมืองทองโอ้จังหวะสกัดแม่มีอาบันเต้กับทิซอกโดครับมาช่วยเคลียร์ ครับคริตันซิวาขึ้นมาบ้างทิสินขอลุยขึ้นมาครับทิชิบะสไลด์ดักไม่ได้ ชิโอธานิแม่มาช่วยประคอง มารุธนิวางยาวขึ้นมามีวัฒนาพลายนุ่มครับอยู่กับธีรทรไปแก้ไขได้ไหมให้มาแล้วครีตันซิวาดุนกับชิโอตานิจ่ายมาธีรศิลป์โอ้ยหลุดเดียวแบบนี้มีโอกาสนะครับยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ 1-0 เมืองทองนำนะครับจากธีรศิลป์แดงดาครับ โอ้โหจังหวะทะลุช่องมาครับของธีรศิลป์ให้กับธีรศิลป์ครับนี่ครับแหมทำได้แล้วครับเจ้าตัว โอ้โหธีรศิลป์ครับเอาละครับเมืองทองขึ้นนำเร็วครับ โอ้แต่ว่าตอนนี้พวกเขานี่อยู่ในฟอร์มที่มั่นใจครับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด เอาละครับพลิกขึ้นนำซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาไปก่อน1-0ในศึกโตโยต้าพรีเมียร์คัพครับ แข่งจริงเนี่ยวันเสาร์ที่4กุมภาพันธ์นี้นะครับเวลา 19 นาฬิกาครับเพื่อนๆรับชมกันก่อนผ่านเกม PES 2017 นะครับผม นี่คือ patch ล่าสุดของบิดังครับน่าจะเป็นเวอร์ชัน 2.3 ของตัว 2017 นะครับจังหวะที่คริตัสบาให้ทุกช่องมานี่วิ่งแซงครับโอ้ทางด้านคาซุยโกะชิบะนี่เอาไม่อยู่ครับ โอ้แม่ทาคุโตะฮายาชินี่ได้แค่เซฟด้วยสายตาครับพุ่งไปแล้วแต่ก็ลูกยิงของธีรศิลป์นี่มันแรงนะครับแน่นอนครับจังหวะยิงแบบนี้ด้วยซ้ายด้วยครับโอ้โหแม่ เหมือนจะหลอกยิงหัวแต่ว่าแปด้วยซ้ายครับแล้วก็นี่คือ 1-0 ครับธีรศิลป์ยิงให้กับเมืองทองขึ้นนำครับ1-0ของจริงจะเป็นอย่างไรนี่ผมก็ไม่รู้ได้นะครับไปรับชมกันผ่าน การถ่ายสดกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเอาละครับบอลมาที่ วางยาขึ้นมานาโอกิมงเคลียร์อุตก้าแม่เข้าไปปั่นป่วนครับชนะทิพย์เก็บได้อาครับเมืองทอง ชนะทิพย์ให้ที่สารัตไม่เด้งเกมครับผ่านไป10นาทีเมืองทองนำ1-0อุตก้าไล่บีบอล แดนหน้าของทางด้านซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมานี่มีท่านมิยาโยชิกับทางด้านอุตก้าแล้วก็จาชิมะนะครับ มารุธานิให้มาอุตก้าทางซ้ายเติมครับมิยาโยชิจ่ายมาอย่างนี้แล้วกาชิมะยิงโอ้โหไวกวินโอ้โห แม่ super save ครับจังหวะนี้แทงทุกช่องมานี่โอ้ยโอกาสนี่อันตรายครับให้มาแม่จังหวะแทงของอูตาก้าครับแล้วให้มาทางซ้าย มิยาโยชิครับจ่ายเร็วมาแล้วหลุดมาแล้วครับแต่ว่าติดเซฟกวินครับแม่ยืนตำแหน่งได้ดีครับ โอ้โหนี่คือเนี่ยกวินต้องสั่งเพื่อนหน่อยนะครับนี่คือสีสันของเกม PES 2017 นะครับก็คือเกมมันจะเปิดแรกกันนะครับครับอาโอยาม่าจะเปิด วางยาวขึ้นมาแล้วกวินชกออกมาก่อน จาจิมะยิงสวน จาจิมะครับแม่โยชิฟุมิจาชิวะยิงสวนไปกวินรับได้ครับ14นาทีนี่เมืองทองนำก็จริงแต่ว่าโดน ทางด้านซานเชเซนี่ทักทายไปบ่อยนะครับกิตันซิวารอทุกชนะทิพย์ดวลกับซาโทนิแล้วยิงไกลโอ้เซฟได้ครับโอ้ยทักทายเหมือนกันครับ ไอ้ฮายาชินี่เผลอไม่ได้ครับชนะทิพย์หลอกยิง โอ้โหจังหวะสับไกลด้วยขวานอกกรอบเขตโทษครับ โอ้แม่ไม่ได้พากเป็ดนานนี่พากพันจริงๆนะครับในเกมมาแรกกันครับมาต่อครับที่ชนะทิพย์ให้ย้อนกลับมาธีรทรตรงกลางยังเติมนะครับสารัต พัฒนาหลอกมาเข้าขวาแม่ยังยิงไม่ได้มาที่โอ้ซิสโก้เอ้ามาถึง <laughs> จังหวะเคลียร์โอ้โหคาซุยโกจิบะนี่วันนี้แนวรับ ทางด้านซานเฟรซเซ่นี่บั่นป่วนเหมือนกันนะครับมันจะนำอยู่ 1-0 ครับเมืองทองยังลุยต่อที่ซองโด นะครับซิสโกกิมิเนสซิสโกมาตรงกลางยังได้อยู่วัฒนา ครับเมืองทองคลองได้แล้วเปิดมากิมิเนสเก็บได้แล้วตัดเข้ามาโอ้โหคาชิวะเกี่ยวแล้วโยนทิ้งไปก่อนโอ้ยอุตกาเอาครับรอสวนมาคาชิวะวางยาวทันทีครับเอาหลุดขึ้นมาเหมือนกันมิยาโยชิแล้วโดนกับกวินยิงโอ้โหยิงออกไปเองครับมิยาโยชิเสียของครับโอ้แบบนี้ไม่กวินโวยเพื่อนเลยครับให้หลุดไปได้ยังไงครับจังหวะที่เติมมาของมิยาโยชิ โอ้ทาคุมิมิยาโยชิครับ โอ้เกมนี้ดูจ่ายสวยงามมากครับลูกยิงลูกจ่ายของคาชิวะครับโอ้โหแล้วยิงบิดออกไปครับแม่ โอ้ต้องชมคนที่เข้ามากดดันจังหวะสุดท้ายครับเป็นด้านนาโอกิอาโอยาม่าครับ โอ้โหยัง 1-0 ครับเมืองทองยังอยู่ครับยังอยู่แต่เป็นแฟนเมืองทองเชียร์ก็ใจหายเหมือนกันนะครับ ก็เกมนี้ก็อาจจะกลับมาทำทีมจากไทยลีกให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ เกินอะไรมากมายครับขอลองแมตช์นี้ดูก่อนแล้วกันนะครับอัครธีรทร เตชิโอธานิแล้วความขยันของชนาธิปเอายังทันเลยครับเอาครับจิบะโดนกับชนาธิปหลอกเข้าขวาแล้วโยกมา2คนผ่านได้แล้วตัดมาธีรศิลป์ดิดต่อส้นแม่ติดโอ้ไม่ผ่านครับ โอ้จะรอสวนอย่างเดียวไม่ได้ครับทางด้านซานเฟรซเซ่เอาครับทางอุตกาอยู่เจอกับอาวันเต้วางมาไม่มีใครแล้วครับสุยซองคืนกวินหัวยาวโอ้โหเกมแรกกันครับ26นาทีแรกมันจริงๆครับPES 2017นะครับเกมนี้ไม่ใช่ฟีฟ่านะครับ เนี่ยมันได้อารมณ์ของทางด้านการบุกครับเปิดเกมแรกกันนะครับเมืองทองเก็บได้สารัตจ่าเร็ว วางยาวมาที่ซิสโก้โอ้โห <laughs> เล่นเสียวครับมิซูโมโต้แม่ ไปปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ดีครับลูกเตะมุมของเมืองทองเทียทรจะเปิดเลยซ้ายเข้าไปครับ เอาลูกนี้ยืนบังไว้แล้วเปิดซิสโก้คิมเนสมง แม่ เทคตัวได้สูงกว่าเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบซิสโก้คิมเนสดูวางยาวลูกเปิดของธีรทรนี่ได้จังหวะแม่ เทคตัวเหนืออยู่แล้วครับโอ้ทางด้านมิซูโมโต้นี่เอาไม่อยู่ครับนี่เจ้าตัวก็เซ็งเลยเหมือนกันว่าโดดขึ้นแล้วมันทำไมยังเอาไม่อยู่ครับ โอ้โหเมืองทองวันนี้มาดีครับแต่ว่า1ประตูของพวกเขานี่ก็นิ่งนอนใจไม่ได้ต้องเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เกมคู่นี้นี่ถ้า จบเกมกัน90นาทีเสมอนี่จะเป็นการดวลจุดโทษนะครับ ระหว่างทางด้าน เมืองทองกับซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมานะครับ ระหว่างที่เพื่อนๆชมเกมคู่นี้นี่ถ้ามีข้อผิดพลาดการอะไรที่เกิดขึ้นนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเกมเร็วก็ต้องพากเร็วตามเกมนะครับคาชิวะวางยาวมาหยอดมาบ้างยังเคลียร์ไม่ได้ เราวางอีกครั้งหนึ่งเปิดสายอย่างเดียวเอาแล้วพักออกได้จริงกวินเอาแล้วครับไล่มา 1-1 ครับ โอ้โหมิยาโยชิครับเอาจนได้ครับทาโคมิมิยาโยชิอ่ะครับตีเสมอเลยครับ ซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมา แหมพวกเขาใช้ ลูกบอมเข้าใส่ครับเมืองทองมีปัญหาลูกนี้ครับแล้วก็โดนเสมอเลยครับ แม่พักอกแล้ววอลเล่สุดสวยครับทางด้านทากุมิวิยาโยชิครับ1-1ครับจังหวะคอซ่ามาดูแม่เปิดมาอย่างนี้ก็มงสกัดแล้วแต่ว่ายังเก็บได้แล้วนี่ครับเปิดเร็วครับ กลับไม่ทันโอ้โหล้มลงเลยครับทางด้านอาบันเต้ทางด้าน อาโอยามะครับ อาโอยามะนะครับดูครับมงไม่ถึงแล้วแล้วก็ซัดอย่างนี้กวินก็พุ่งสุดตัวครับ โอ้โหประตูตีเสมอลูกนี้พวกเขาจะโมเมนตัมอาจจะเปลี่ยนไปได้ครับ ครับอันตรายครับสำหรับเมืองทองเกมนี้ครับ 1-1 ถ้าเสมอคู่นี้เราจะได้ดูการดวลจุดโทษนะครับสำหรับเมืองทองกับทางด้านซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมา กับสารัฐต้องมาเริ่มกันใหม่ครับเมืองทอง อาบันเต้มาทางขวาชิซอง โดยซองโดให้มาซิสโก้กิมเนส ชนาทิพย์ครับ เอาตอกส้นสวยครับคริตันซิวาพลิกแล้วให้มาจากวันนี้คริตันซิวาเข้าซ้ายแล้วจริงโอ้โห แม่ไม่ผ่านมือครับ โอ้ทากุโตะฮายาชิบอกปฏิเสธลูกยิงของคริตันซิวาครับ โอ้จังหวะตอกส้นให้ธีรศิลป์นี่ได้เปรียบครับดูแม่เสียจังหวะไปแล้วครับแต่ว่ายังได้อีกหนึ่งครั้งแต่ว่ารีบยิงก็แม่บีบให้ยิงด้วยซ้ายครับ โอ้มิซูโมโตะกับท่านั้นคาซึโกจิบะนี่มีปัญหาในการประกบธีรศิลป์นะครับเกมนี้ นะครับเมืองทองได้ลูกเตะมุมสารัฐจะเปิด ได้ลุ้นครับช่วง34นาที เปิดเข้ามาข้างในแล้วทุบออกมาก่อนธีรศิลป์โดพักอกแล้วยิงเลยครับแม่ติด วัฒนา เป็นบอลของเมืองทองอยู่ครับครับเก็บได้วัฒนาทางซ้ายสารัฐอย่างนี้แล้วไม่ยิงครับ รอเข้าขวาสารัฐยิงฉลับแล้วซัดอีกครั้งหนึ่งแม่ยังติดบล็อกอาโอยาบ้าโอ้โหต้องช่วยเคลียร์ครับฝั่งของซานเฟเซ่วางยาวอีกครั้งหนึ่งโอ้ความเร็วของอูตากาครับพระอุลงต้องระวังครับจ่ายช่วงมาติด อย่างดีครับนาโออากิแม่ประคองไว้ได้ มีอาฟรันเต้กับอาโอจีนรูปร่างสูงใหญ่นี่ช่วยไว้ได้เยอะนะครับเมืองทองสารัฐมาครับชนาทิพย์นี่ ยังไปเล่นกับยังอยู่กับเมืองทองในช่วงนี้ครับจะไปเลขที่2ครับ นะครับซิสซองโด จ่ายทุกช่องมาสวยครับที่ธีรศิลป์เปิดมาคริสตซิวารอไม่ถึงครับแล้วสารัฐจับได้นั่งหลอกจริงต้องทุบไปก่อนโอ้โหแม่ง อายาชิ คือเมืองทองก็มีโอกาสเยอะครับแต่ว่าพวกเขา จบสกอร์ยังไม่ได้ครับต้องการประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเมืองทอง ลูกหลอกของสารัฐนี่สวยเลยครับนี่หลอกจังหวะแรกแล้วยิงเร็วทันทีครับ แต่ก็ไม่ผ่านมือของทากุโตะฮายาชิแม่ดูความมุ่งมั่นของฮายาชิครับ ดูกันต่อครับตอนนี้ลูกเปิดได้ลุ้นธีรทร42 นาทีครับ เล่นกันสนุกครับคู่นี้ วางยาวมาธีรศิลป์ยังมองไม่ได้เอาครับจะวอลเล่ไม่ได้แล้วครับจังหวะสวนกลับของอูตาก้า ปีเตอร์อูตาก้าไปเองครับชนะทิพย์วิ่งประคองเอาไม่ทันครับสปีดเร็วกว่า มาครับเร็วอัลเบเต้ยอดว่ามีโนกิประคองแล้วสารัตโอ้ยแล้วยิงสวนแน่ต้องระวังครับสารัต โอ้โหจังหวะได้หัวสวนกลับมาครับอันตรายครับ เมื่อสักครู่เป็นลูกยิงของยูซุเกะจาจิมะครับแหมดูลองยิงโอ้ยบิดออกนะแม่ดูจากมุมนี้นี่ อันตรายครับลูกยิงลูกนี้ ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ 1-1 ครับคู่นี้นี่เสมอก็จะเป็นการโดนลูกจุดโทษเพื่อตัดสินหาแชมป์รายการนี้เลยนะครับ เงินรางวัลก็สำหรับแชมป์นี่ ประมาณ1 ล้านบาทนะครับ จบครึ่งแรกครับแม่เมืองทองกับท่านนั้นซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาเสมอกันอยู่1-1นะครับผม แต่ถ้าผมจำไม่ได้ช่วงท้ายผมได้ปรับเสมอกันแล้วโดนจุดโทษหรือเปล่านี่ก็ค่อยจะแก้ไขเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในช่วงครึ่งแรกกันครับว่ามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างนะครับ คือเมืองทองนี่นำเร็วแล้วก็นำก่อนครับ จังหวะได้ประตูนี่เป็นแอสซิสต์สวยๆจากพีตันซิวาคือธีรศิลป์สปีดครับแล้วก็ ออกสตาร์ทเร็วกว่าครับถึงแล้วหลอกยิงด้วยซ้ายเลยครับธีรศิลป์แม่ นั่นอายาชินี่พุ่งสุดตัวครับแต่ว่าความเฉียบคมที่ธีรศิลป์มีนี่ก็เด็ดขาดครับนี่มีสไลด์ต่อมาเลยครับแล้วก็ทำให้นำไปก่อน 1-0 แต่ว่า ฮิโรชิมานี่หลังจากที่พวกเขาโดนนำนี่ก็ บุกนวดเมืองทองตลอดครับดูโอกาสเข้าทำนี่ยังต้องชมกวินนะครับโอกาส นี่ครับลูกจ่ายของ ชาจิมะนะครับให้กับทางด้าน คาชิวะ แล้วก็ชนะทิพย์ได้ยิงเหมือนกันครับแม่ แต่ว่าลูกนี้ครับหลุดมาแล้วอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ยิงออกไปเองนะครับ แม่มิยาโยชิผู้ทำประตูตีเสมอให้เลยครับแต่ลูกนี้เขายิงออกไปนะครับ แล้วก็ซิสโก้คิมิเนสครับได้ขึ้นโคกแต่ก็ไม่ตรงกรอบครับเป็นแฟนเมืองทองนี่ได้ลุ้น คือหลายจังหวะที่พวกเขามีโอกาสได้ประตูขึ้นนำครับแล้วก็มาโดนตีเสมอจนได้ครับจากมิยาโยชิครับแม่ขึ้นโมงจังหวะที่2จังหวะนี้ครับที่เล่นเร็วมาครับ คนให้นี้ให้ดิเซนบอลล้วนๆนะครับคนที่ให้มา นี่กับซัดดีขวาครับแมกวินก็พุ่งสุดตัวนะครับจาจิมะนะครับให้กับทางด้านมิยาโยชิ แล้วก็โอกาสของคีตันซิวาครับช่วงนาทีที่35แล้วก็สารัตนับนาทีที่43ครับให้ดูละเอียดเลยนะครับภาพช้า แล้วก็ช่วงทดเวลาครับ เป็นจาจิมะครับมีโอกาสได้ส่องไกลแล้วก็บิดออกไปครับ ทำให้จบครึ่งแรกเนี่ยเมืองทองกับทางด้าน ซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมานี่เสมอกันอยู่1-1นะครับ แล้วเรามาชมกันต่อในอีก45นาทีของครึ่งเวลาหลังครับแหมคู่นี้มันมากๆเลยครับ บอลนี่มีโอกาสได้ลุ้นทำประตูกันตลอดครับนี่คือสีสันของเกม PES 2017 นะครับซึ่งไม่ใช่เกม FIFA นะครับ ก็ผมจะพากย์อยู่2รายการครับทั้ง FIFA 17 แล้วก็ PES 2017 นะครับผมมาเริ่มเกมกันต่อครับเมืองทองกับทางด้านซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาครับลุยขึ้นมาคีตันซิวา คีตันซิวายังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับของทั้งสองทีมอ้าวลุยมาเองครับคีตันแล้วชนล้มลงไปชนะทิพย์มาโอ้เรียบร้อยครับ 2-1 ได้ครับได้เปรียบครับจังหวะนี้ชนะทิพย์สงกระสินครับ โอ้โหตัดผมแล้วครับแม่มาแล้วครับ2-1โอ้โหมาเริ่มเกมมาไม่ทันไรครับเมืองทองพลิกขึ้นนำนะครับแหมตัวแสบของเมืองทองก็คือคนนี้ครับชนะทิพย์สงกระสินครับ โอ้นี่คือ patch ของพี่ดังสุริยะนะครับเวอร์ชันล่าสุดของเกม PES 2017 ครับออกอาการเซ็งนะครับแม่โอยาม่าคือข่วงประกบคีตันซิวาแล้วก็ปล่อยให้ชนะทิพย์ได้ speed ขึ้นมาแล้วก็ยิงจังหวะนี้ครับ คือเหมือนจะชนล้มแล้วผู้เล่นของ ฮิโรชิมานี่ไปหยุดนิ่งนะครับจังหวะที่คีตันซิวาลุยครับนี่ครับงงก็คือเจ้าตัวก็คิดว่าฟาวครับแต่ว่าไปหยุดครับชนะทิพย์เห็นแล้วก็ ผู้ตัดสินไม่เป่านี่คือปฏิกิริยายอดเยี่ยมของมิดฟิลด์ตัวรุกคนนี้นะครับ ดูครับคีตันลุยมาก่อนจังหวะแรกแล้วโดนชนล้มลงไปครับ คือจะให้ฟาวก็ได้ครับแต่ว่าดูครับชนเนี่ยไปขวางครับคือต้องฟาวครับแต่ว่า ชนะทิพย์นี่ไม่หยุดครับเล่นต่อทำให้ได้ประตูขึ้นนำครับตอนนี้ 2-1 แล้วครับเมืองทอง โอ้เริ่มครึ่งหลังมาไม่ทันไรครับผ่านไป 2-3 นาทีเศษๆเท่านั้นครับนำครับ 2-1 ก็มาดูกันต่อ มิยาโยชิเปิดมาอุตากาซัดที่ซ้ายโอ้โหเกือบโดนครับเกือบโดนตีเสมอโอ้โหปีเตอร์อุตาก้าครับ แม่ดูลูกขอที่ต้องระวังครับเมืองทอง คือเผลอไม่ได้ครับเขาเล่นเร็ว 2-3 จังหวะนี่ประสบการณ์เยอะนะครับทีมจากเจลีกทีมนี้ เป็น แชมป์เจลีกที่ถึง3สมัยนะครับสำหรับทางด้านซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมา โอ้ปีเตอร์อุตาก้าครับโอกาสเขามากครับวันนี้แต่ว่าความคมนี่จบสกอร์ยังไม่ได้ประตูที่ต้องการนะครับฮิโรชิมา นะครับกวินเล่นสั้นๆที่อาโอยาม่าให้มาธีรทร จ่ายมาที่คริตันซิวาครับวัฒนาเติมแล้วคริตันซิวาขอให้แรงไปครับ จองย้อนกลับมาชิโอตานิ ชิโอตานิอีกครั้งหนึ่งครับวางยาวแล้วธีรทรประคองอยู่แล้วคริตันซิวา เก็บยังไม่ได้ครับมีรูทานิวางยาวขึ้นมา แดนหน้านี้มีแหมอูตาก้าอยู่กับท่านมิยาโยชิครับแต่ว่าเสียบอลให้กับเมืองทอง แล้วก็เป็นไปที่ธีรศิลป์วันนี้ทำหน้าที่ได้ดีครับพักบอลตรงกลางให้เพื่อนตลอด คนที่หายไปวันนี้เป็นเซสโก้คิมิเนสครับที่ยังไม่มีโอกาสมากเท่าไหร่ครับ <coughs> ขอบคุณสุดยอด patch ดีๆแบบนี้จากพี่ดังสุริยะด้วยนะครับเข้าไปโหลด patch นี้ได้จากที่ไหนสำหรับเกม PES 2007 ครับได้จากเพจของพี่ดังโดยตรงครับลิงก์เพจของพี่ดังอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับผม ลองกดไปดูกันได้เลยนะครับกับที่ชิบะครับให้กลับมา เริ่มกันใหม่ครับฝั่งของซานเฟรซเซ่ มิซูโมโต โอ้โหแม่เกือบย้อนมากไปหน่อยโอยาม่าครับมาตรงกลางอุตกาจ่ายติดชนะทิพย์แล้วสารัตตักได้ครับเมืองทอง จะสวนเร็วมาที่คริสคิตันไปที่ชนะทิพย์เบิ้ลขึ้นที่คิตัน แม่ดูจังหวะเล่นกัน2คนครับ ความเข้าอกเข้าใจกันสารัตดักได้มาแล้วซิสโกคีบีเดสจ่ายมาอย่างนี้ทีเวคิตันซิวาโอ้โหโอ้ออกมาไม่ทันนี่งานเข้าได้เลยครับแม่ยิยาชิ อายาชิเปิดมาทางขวาโล่งครับ คาชิวะ โอ้เจอกับวัฒนาคนนี้เล่นได้ดีครับวัฒนา ความนิ่งการครองบอลนี่เอาอยู่นะครับวัฒนา ชนะทิพย์ใจวาคริตันซิวาไม่ถึงนะครับดูต่อเมืองทองธีรทรเปิดเรียดมาแม่สไลด์สกัดทิ้งไปก่อน โอ้ตอนนี้เป็นเมืองทองที่นวดใส่แล้วครับมาต่อที่ธีรทรอีกครั้งหนึ่งจ่ายมาคริตันซิวาไม่ล้ำหน้าครับคริตันเจอกับบิรูทันนี้ จาจิมะลงมาช่วยแดนหลังครับ ตอนนี้เมืองทองใช้ผู้เล่นริมเส้นนี้เข้าบีบแผงหลังของ ซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาครับทำให้ขึ้นเกมยากลำบากในช่วงครึ่งหลังครับ แต่ถ้าของจริงเป็นอย่างนี้เนี่ยแฟนๆชาวไทยที่ เชียร์ตัวแทนจาก ทีมชาติไทยก็ ทีมตัวแทนจากประเทศไทยนะครับก็คงจะดีอกดีใจนะครับ ก็ขอให้รับชมด้วยความสร้างสรรค์นะครับเพื่อนๆเราดูฟุตบอลกันอย่างมีสปิริตนะครับใน ด่าไม่ว่ากันในเกมต่างๆนะครับเอาครับมาอยู่กันต่อกาชิมะ ให้มาตรงกลางอุตาก้าพลิกมา มิยาโยอิ มิยาโยชิครับขออภัยนะครับเมืองทองจากได้รอส่วนครับคริตันไปเองคริตันหนีมาได้ชิโอตานี่เอาประกบไม่อยู่ก็เปิดมาธีรศิลป์ มิซูโมโตโอ้โหดูเคลียร์ทิ้งอย่างเดียวครับแล้วเก็บได้ต่อเมืองทองชนะทิพย์ตกลางมาที่คริตันติรัสวาบังแล้วเข้าขวาแหวกสองไม่ผ่าน ชิบะ โอ้ชิบิสุแม่เอาเก็บมาได้ครับมิยาโยชิมาครับอูตากาเอาแล้วถึงก่อนกวิน แม่ <laughs> บอลมันลั่นครับได้เคลียร์ก่อน74นาทีนำอยู่ 2-1 ครับเมืองทองชนะทิพย์ให้มา ซิสโก้คิมเนสพลิกมาธีรศิลป์แตะขวาแล้วโดนเบียดล้มผู้สินไม่ว่าอะไรก็ไม่ไหลชดไหลครับแบบนี้ คือจังหวะล้มง่ายไปเลยครับธีรศิลป์นะผู้สินบอกให้ลุกขึ้นมาเลยครับ จะเอาจุดโทษนะครับเมื่อสักครู่คืออาจจะเป็นที่จังหวะวิ่งแล้วก็แรงปะทะด้วยนะครับ มีรูทานิเปิดมาต้องวางปีเตอร์อุตากามงเช็ดบางๆ <laughs> แอบกวินก็ล้มตัวเข้าไปในประตูเลยครับ ก็โวยเพื่อนนิดหนึ่งก็ว่าทำไมให้ได้ขึ้นมงง่ายๆนะครับ วันนี้ปีเตอร์อุตาก้าก็คือทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่ครับแต่ว่าด้วยเมืองทองเนี่ยใช้ผู้เล่นริมเส้นบีบแผงหลังทำให้เติมเกมได้ยากครับฝั่งของซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมา77 นาทีครับเมืองทองนำอยู่2-1ครับของจริงนี่แข่งขันกันเวลา 19 นาฬิกาวันนี้นะครับ 4 กุมภาพันธ์ครับที่สนามศุภชลาศัย ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ กับจาจิมะที่มิรุทานิวางยาวขึ้นมา กาชิวะเปิดมาอย่างนี้กวินขวาสบายครับแม่ นะครับขว้างมาที่สารัต จ่ายเร็วที่ซิสโก้ ชิสตอง คืนไม่ดีแม่เอาครับพลาดให้กับ ฮิโรชิมะวางยาวมาทางขวาดูธีรทรวิ่งมาปล่อยให้บอลออกไปครับ83เอายังไม่ออกครับจังหวะนี้แล้วเปิดมาอาบันเต้ต้องเคลียร์ไหมคิดว่าออกไปครับเมื่อสักครู่อุ้ยบาเซียวครับ ซิโก้แต่นี้ได้กิมิเนส สารัตอะครับโอ้โดนบีบเร็วนี่เสียง่ายเหมือนกันครับเมืองทองให้มาชิมิสุเปิดธีรทรเก็บดีดออกไปก่อนครับจังหวะเคลียร์ ชิมิสุ เปิดข้ามมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกวินเนี่ยทันครับแหมเร็วกว่าครับกวิน คือไม่ได้เกมครับเหลือเวลาอยู่3นาที อันนี้เกมเดียวครับถ้าเสมอก็โดนจุดโทษกันครับแต่ถ้า จบใน90นาทีก็เรียบร้อยครับไม่มีต่อเวลาแน่นอนครับเอาครับซิสโกคิมิเนส ให้มาที่ชนะทิพย์โดนเสียแม่เรียกฟาวได้ครับ คือจังหวะจ่ายบอลผ่านไปแล้วแล้วก็แม่ดูโอยาม่าครับ อุตการนี้ต้องมาเคลียร์ครับว่า คือจังหวะนี้ก็แตะหนีไปแล้วครับ โอ้โหโดนอย่างนี้แม่ เอาครับสารัต เปิดยาวมาธีรศิลป์โคขึ้นวัฒนาจ่ายติดแหมวิรุธนิเปิดมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ บอลออกไปก่อนครับจังหวะนี้ เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ90นาที นะครับฮายาชิเปิดยาวขึ้นมา โอยาม่า ให้ทางซ้ายชิมิสุตอนนี้เสียประตูไม่ได้ครับสมาธิต้องมีครับเมืองทองเปิดมาเยชิแล้วก็อุตากาเอาแต่ว่าอย่าพลาดนะครับแบบนี้พลาดแล้วโดนจุดโทษได้ครับแล้วมีโอกาสแล้วมาโอ้โหไม่รู้ใจกันแม่ถ้าได้ยิงนี่น่าจะตีเสมอแต่ก็จบเกมครับเมืองทองเอาชนะซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาไปได้2-1ในเกม PES 2017นะครับฝึกภาพบรรยาย by เก่ง PC Gamer ครับ โอ้โหนี่ก็เป็นแค่เพียงในเกม PES 2017 เท่านั้นนะครับของจริงผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมกันอีกทีผ่านของจริงทางการถ่ายสดจากไทยรัฐทีวีนะครับผมสำหรับคู่นี้ก็ คงต้องขอลาไปก่อนนะครับกับ รูปเกมที่นี่ครับคือประตูแรกของ เมืองทองจากธีรศิลป์นะครับ แล้วก็โอกาสตีเสมอนี้ฝั่งของ ทางด้านซานเฟรซเซ่นี้ก็มีครับเดี๋ยวเราจะกดข้ามไปให้ดูนะครับ นี่ครับจังหวะตีเสมอของซานเฟรซเซ่ฮิโรชิมาครับ เปิดมาก็จังหวะเร็วจังหวะที่2เนี่ยคนที่ให้มานี่แม่ทาจิมะนี่เปิดมามิยาโยชินี่ซัดด้วยขวาเลยครับพักอกแล้วซัดด้วยขวาครับ ทำให้ตีเสมอได้ในครึ่งแรก แต่โอกาสเยอะนะครับคู่นี้ ลูกยิงของคีตันซิวาครับถูกปฏิเสธโดยฮายาชินะครับ แล้วก็สารัตนี่หลอกยิงก็เหมือนกันครับจังหวะนี้แม่ยังไม่ผ่านฮายาชิ จะทาจิมะนี่มีโอกาสได้มากกว่าเพื่อนครับแต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ จบครึ่งแรกก็นำอยู่1-1เสมออยู่ 1-1 ครับ แต่ในครึ่งหลังครับแม่ลูกนี้ต้องชมชนาธิปสงกสินครับปฏิกิริยาที่เร็วครับทำให้เมืองทองได้ประตูที่2แล้วก็ชนะในเกมนี้ไปโดนชนล้มแล้วก็ไม่หยุดนะครับวิ่งมายิงต่อ ผู้เล่นของฮิโรชิมานี่ชะงักไปนะครับทำให้เมืองทองในขึ้นนำ 2-1 แล้วก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งหลังครับทำให้ชนะไป2-1นะครับผมจากชนาธิปสงกสินครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน PES 2017 นะครับผมก็ รับชมแล้วหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะถูกใจนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก่ง PC Gamer ด้วยนะครับผมมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นผมต้องขออภัยมาณที่นี้แล้วก็ไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ